กะนวกูจิงกิเตอร์มกจากงก,กินข้าวโพดครับทุกคนเชื่อไหมครับว่าแมวกินข้าวโพดนี่มาแก,ก,กนีน่แกมาเลยนี่มาแก,ก,กมากเกจากงกุจิงมแกจากงอ่ากุกจิงมากยักงกูจ Yo suka makan jagung. Ada kucing mana tak boleh makan jagung? Ha, tak. Kucing mana tak boleh makan jagung? Kau main lagi dah. kucing kita makan jagung. namo pot teh. Teh kita kin kau kau po. 嗯。嗯。Mm. Mm. นีเอ่านี่แมวครับกินขา้าวโพดแมวใครที่ว่ากินขา้าวโพดโชว์มาเลยครับมีไหมครับชอบมากเลยเป็นอาหารปโปรดค,ครับอ่าคุจิงมัก,กันยากงยงมกกายากงยังเอ็นดับมากันยากรงยังเอ็นับนี่

Dera. Teng ini tu. Check ni lah. Ni ada jago. Abi lah. Ada 对啊，哈根，对。